ค่ะ เดี๋ยวต้นอ้อนะคะจะมาสาธิตการขับให้ดูนะคะว่ามันขับดียังไงแล้วมันแรงดีแค่ไหนนะคะ การขับง่ายๆเลยค่ะนะคะ เราสามารถที่จะใช้กุญแจในการเปิดนะคะ ในการเปิด หน้าจอติดก็คือขับได้เลย หรือว่าจะใช้รีโมทก็ได้นะคะ รีโมทสามารถใช้ได้นะคะ โดยกดไปที่สายฟ้าสองครั้งค่ะ หนึ่ง สอง นะคะ เห็นไหม หน้าจอติดแล้วนั่นคือ มันสามารถขับได้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวการขับง่ายๆเลยนะคะ ใช้แค่มือค่ะ เท้าไม่ต้องใช้นะคะ เหมาะกับ ผู้สูงอายุ ขาเข่าอ่อนแรงได้หมดเลย เด็กเล็กเด็กโตขับได้นะคะ แต่เด็กเล็กเนี่ยให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองเนาะนะคะ ใครขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นขับรถยนต์ไม่เป็นก็ขับได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวต้นอ้อ จะสาธิตให้ดูนะคะ เริ่มจากเกียร์หนึ่งแล้วกันนะคะ ไปค่ะ การขับนะคะก็แค่บิดเบาๆเนาะ อันนี้ต้นอ้อเริ่มที่เกียร์หนึ่งนะ เกียร์หนึ่งเนี่ยนะคะ ความเร็วจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะคะ นี่ ระหว่างที่เราขับเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้นะ เปลี่ยนเกียร์เป็นเกียร์สองได้เลย อ่า นี่เกียร์สอง โอ้โห เกียร์สองก็แรงนะ ขึ้นเนินได้สบายเลยนะคะ ระหว่างที่ขับเปลี่ยนเกียร์ได้ เกียร์สาม โอ้โห มันยิ่ง แรงนะคะ แต่ข้อดีคือมันไม่กระชากนะ เพราะการกระชากทำอะไรรู้ป่ะ การกระชากเนี่ยมันทำให้ ขับแล้วรู้สึกว่าตกใจถูกไหม แต่เนี่ยไม่กระชากเลย แล้วที่สำคัญเบรกแน่นหนึบมากนะ อันนี้ถอยหลัง ถอยหลังจะมีสัญญาณถอยหลังนะ อ่า เบรกแน่นหนึบจริงๆ เพราะว่ามันเป็นระบบดิสเบรกค่ะ เดินหน้าค่ะ เบรกดีมากๆนะคะ เบรกดีมากๆเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ย ใครขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็น ขับรถยนต์ไม่เป็น สามารถขับได้เลย ผู้สูงอายุก็ยิ่งขับง่ายขับดีนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวช่วยอย่างดีนะคะ เป็นเหมือน เป็นผู้ช่วยเราอะเวลาพาเราไปไหนขับไปเที่ยวบ้านข้างๆขับในหมู่บ้านหรือว่าขับไปตลาด ขับไปกินกาแฟชิลๆหรือว่า ขับเล่นๆไปสวนสาธารณะก็ได้ค่ะนะคะ ยังไงฝากติดตามเพจเราด้วยค่ะ